แก่มันทุกเม็ดนะครับเลขกำกับสามสิบเจ็ดสิบนะครับสามสิบเจ็ดสิบนะครับโก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับอ่ะลุ้นกันเลยนะครับ
สร้างเอ็นหมดแรงเรียบร้อย ขึ้นสูงสูง
ครับสามสิบเจ็ดสิบนะครับโก๋แก่นะครับ
ลงตาตาตกใกล้ๆได้หลาย ขอทีมงาน โก๋แก่มันทุกเม็ด จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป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  ไปลูกไป ไปลูกไป
ออกจากกลางลม ลมไม่ไม่
ลูกไป
บ่ไหลเขาพอแล้วบ่ไหล บ่ไหลบ่ไหลเขาแล้ว มื้อนี้ราคาเท่าไหร่
ขอข้อเลยนะครับพี่น้องครับ โก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับ
เริ่มโยก ติดเรียบร้อย
องศาพ่องาม ควันยังติดตลอด
หารุ่นหางของโก๋แก่อยู่นะครับตอนนี้พี่น้องครับ
นั่นดิ โคโลอยู่นั่น
ลุ้นกันเลย
สองร้อยครับเก้าสิบพัน
เขาว่างไว้ก็บ่ปานวะ
แม่นบ่
ครับมันบ่มีลมโยกลมซอยมันว่างอยู่หันมันก็ลงมาตรงตรงๆมั้งสิเลยนะ
ของขาวโค้งไว้
สิลงมาหาเส้นขาว
เขาโค้งตัวนี้บ่
นี่ขาวเส้นขวงนี่ เห็นบ่
ตัวเง่าเนี่ยบ่
แม่นมันจะมาหาไปแหลมๆทางซ้ายจังน้อย แต่ว่าบ่คันได้สุด
สามร้อยกับสิบคะแนนผ่านไป
อ๋อนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วขอบคุณได้ เบามากๆเลยนะครับหางของโกแก่มันทุกเม็ดนะครับนี่
ครับถ้าบ่ทีบ่เสียบก็คงจะสบายนะครับ
สบายมากเลยนะครับเจ็ดสิบนะครับ
ขาวก้อนกลมๆนั่นหางมันสิลงมาทางด้านซ้ายเด้อ
สามสิบผ่านไป
เบามากๆ
ทางซ้ายของขาวกลมๆ เบาครับ
ครับ
เบามากๆเลยนะครับสี่สิบพันแล้วนะครับ
หาสีผ่านไป
อ่าปลาย
หางเสียบครับ
ปลายหางควรนะ อ้าว เสียบไป
เสียบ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  จุด พอดีพอดีนะครับสามเจ็ดศูนย์